ปีศาจหมู อดทนไว้ข้าจะช่วยเอง
เจ้าเด็กบ้าอย่าเข้ามานะ
เออ
หายใจดังเมฆฝนสวนดังฟ้าคำรามเหาะเหินเดินดินขึ้นสวรรค์ลงนรกสรรพสิ่งแปลเปลี่ยนข้าหรือทำมิได้
ไม่ได้การที่นี่มีวิญญาณร้าย
โอ้โอ้โอ้
ปีศาจหมู
วิญญาณนั่นดุร้ายเอาตัวรอดก่อนรีบเพ่นเถอะ
ไม่ได้พ่อข้าบอกว่าบนยอดเขาคนปีศาจเท่าเทียมข้าจะไปช่วยเขา
เจ้าเพิ่งพูดเองว่าจะย่างเขา
ผู้ที่เข้ามาต้องฆ่าทันที
ฆ่าทันทีเหรอ ต้องใช้ยันที่คนจ้างให้มาแล้ว
อะไรของเจ้าเนี่ย
อย่าเพิ่งถามพลังวิญญาณข้าอ่อนมาลองพร้อมกันลองใช้มันกันดีกว่ารอความตาย ฟ้าดินมนุษย์เป็นเพียงปราณสวรรค์โคจรด้วยปราณเพลิงลุกโชนแผดเผาทุกสิ่ง
ทันอัศนีทลายทุกสิ่ง
วายุกันโชคสอดแทรกทุกที่
ปฐพีแปรเปลี่ยนสรรพสิ่งยืนยาว
เคยฝึกอาคมด้วยเหรอ
เออเปล่าสักหน่อยอะตอนเด็กพ่อข้าพูดเป่าหูข้าอยู่เรื่อยไม่นึกว่าจะมีประโยชน์
มีของนะเนี่ย